ที่มาเป็น2,000 กว่าเองแต่ว่าเสียเวลาใช่ไหม
โอเค อันนี้ปอกแล้วโอเค
เอาอย่าง
เดี๋ยวมาดูตัวนี้
เออ
ลองตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นเครื่องย้ำ12 ตันมันจะเหมาะกับย้ำพวก
เดี๋ยว
แผ่นแป้น
มาก่อน ยากก่อน
แบตมีไหมเนี่ย แบตมีโอเค ดีกลัวหน้าแตก
เฮ้ยมานี่เลยเฮ้ยใครปอกเก่งๆอะเฮ้ย
<laughs> ปอกเก่งๆเอายาวขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ลองปอกให้ดูอ่ะ
มานี่หน่อย
ไอ้ทางนี้นะ
แต่อันนี้มันขนาดมหึมากว่าใช่ไหม
เออไม่เป็นไรหรอก
<laughs> แต่มันทรงเหมือนยี่ห้ออะไรนะที่พี่เคยเอาให้ผมดูอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหม ตัวนี้ก็แบตเตอรี่เหมือนเดิมแล้วก็ ลูกไดมันนะครับมันจะเป็น คือถ้าไดของ6อ่ะมันจะเป็นหน้าแคบ
เออ
แต่ถ้าได
คนเป็นปล่อยแล้วปล่อยมา
ตัวเนี้ยมันจะกว้างกว่าคือหน้ากว้างเลยเห็นไหม
เออ ครับ
แล้วก็แต่จริงๆพี่เอา6ตันใส่อันนี้ก็ได้นะหมายถึงลูกไดของ6ตันแต่ของ12มันจะหน้ากว้าง
มาเทสนี่หน่อยมาเร็วมาโถเอ้ย
มึงปอกอยู่ข้างบนว่ะมาลองเทสนี่ก่อน
วิธีใส่ก็ใส่เหมือนเดิมเลย
นี่ผมเสาส่งเสาไม่ค่อยจะปอก
ปึ๊บ นี่ลูกได 185
เทสเครื่องมา
เอาฮะ เอาโน้น
เอาโน่นมาก็ไม่เป็นอีก
นี่ใส่ก็ ใส่แบบนี้เลย
เราต่อไปหยิบไปดิ ดูไปหยิบมาดิ
ชายอยู่ตรงนี้ตรงไหน
สายมันยังไงได้ข้างบนไง
แค่นี้เสร็จแล้วพร้อมทำงาน
อ่า
ตอบแค่นี้
ต่อแค่นี้แหละ
ไม่รู้ว่าจะจุก
แต่หลักการ
พี่อันนี้
ย้ำ <laughs> พี่ดูนะ
อย่ามาทางพี่ดิพี่นี่อยู่นี่
ปึ๊บ <laughs> ไม่หล่อใช่ไหมตอนนี้ไม่หล่อ
ได้
พี่เขาไม่ยอมออกกล้องเพราะว่าพี่เขาไปเหยียบหมาเล่น
อ่า
<laughs> เดินอยู่ดีๆหมาแล้วนอนขวาง
อืม
ก็อันนี้ครับพี่มาดูได้เลยพี่ใกล้ๆ อันนี้ก็คือมันจะมี2ปุ่มครับ
อ่า
ปุ่มบนเนี่ยคือกดย้ำมันก็กดปื๊ด มันจะไม่ม
เร็วีใช่
เซ็นเซอร์ตัดละ
อ่า
ย้ำจนกว่าพี่จะหนำใจ เห็นไหมมันจะย้ำจนสุดย้ำจนกว่าพี่จะพอใจ
พี่ ลองใหม่ลองใหม่
พอพี่พอใจแล้วก็ก
ลองย้ำก่อนลองย้ำไปก่อนเลย
ดข้างล่างจะเป็นปล่อยน้ำมันกลับ
อ๋อ
จุกอันนิ้วใส่ดูดิเข้าไหม
นี่ แค่นี้เอง
เนี่ยเนี่ยจะลองไงจะลอง
มาลองดู
แต่
นี่
โอเค
ได้ไม่ได้
ได้เอาเถอะคราวเนี้ย
ได้ดิโถ่ ตัวใหญ่เลย
มันลองมาดู
แน่นอน
จับก่อน
กดแน่กดแน่
กดตะบน
พี่ กดตัวบนพี่ระวังนิ้ว
ให้น้ำใจไปเลย
แล้วมันก็จะอันนั้นของมันเองใช่ป่ะ
กดจนกว่าพี่จะพอใจอ่ะ
เออ
แล้วพี่ก็กดปล่อยกดปุ่มล่าง กดปุ่มล่างปล่อย
เออ
โหดไหม
เป็นไง
ยังไง
โหดพอใจไหม
ยังไง
ของดีพี่
เออได้เลย
<laughs> คราวนี้แหละจบ
เอออ๋อทางนี้ได้พี่แน่น
คราวนี้จบแน่
พอมันลงไปอย่างนี้มันเป็นล็อกอย่างนี้
อันนี้เอาไว้ต่อสาย
<laughs>
รับแรง
แต่อันนั้นเอาไว้ตัด
อันนี้
ดีไหม
เอาไว้
6 ตัน
จากที่
ไอ้
อ่ะ
มึงไอ้นั่นน่ะ
ช่วงไม่รับแรง
ดีเปล่า ดี
อันนี้
ดี
เพราะนี่มันอยู่ข้างบนมันจะรู้ไง
มันเหลี่ยมเยอะไงมันเหลี่ยมใหญ่ไงของเรา
เหลี่ยมใหญ่
โอเค
มันเหลี่ยมเล็กนิดเดียว
อันนั้นมันน้อยไปใช่ไหมสำหรับสายใหญ่ผมว่า
บอกเขาไป
ใช่
ตัว 12 ตันจบกว่า
โอเคนะเอาย้ำไปเลย
ต่อรับแรงได้
ย้ำเอาย้ำจริงพี่กี่ย้ำ
ย้ำอันนี้ก็ไว้ใช้ต่อเดทนะใช้ได้อยู่ได้
เราปลดปล่อยจนกว้างพอใจนี่กดคลายน้ำมันกลับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้300 ก็ได้
เสร็จแล้วปุ๊บก็ ใช่แล้วก็สายคู่ก็ได้สายเฮดอ่ะพี่มีปอกปะล่ะ
อืม
พี่ก็ย้ำจนกว่าจะพอใจมันไม่มีเซ็นเซอร์ตัดละ
อืม อืม
อย่างว่าที่อย่างชายว่าเนี่ยไอตัวนั้นมันเยอะไง
ลอง
ตัด
เอาแค่
ยังตัดไปนะ
อันนี้ผมลองก่อน
อ๋อจะเอาแค่นี้แต่จริงๆเข้ามากกว่านี้ก็ได้นะ
อ๋อ มันลอง แค่นี้ก่อนไง
เอาใหม่ทีนี้ถือว่าเอาแบบพอใจอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็พี่มันลองก่อน
อ๋อ
เอาอีก
ลอง
ลองเต็มที่อย่างนี้
หน่อยเนี่ย เต็มที่
ลองเต็มที่กดออก
โอเค
ลองเต็มที่ทีนี้
แล้วพี่ก็
ตัดยัง
ตัดเลย
ตัดแล้ว
แล้วพี่ก็ปล่อย
มาดู
นี่ตัดเองเลย
อ๋อตัดเองเลยใช่ไหม
ครับตัดเอง
อ๋อมันตัดเอง
โอเคแล้วเนี่ย
พี่เพราะ
โอเคเลย
อืมอืม
เหลี่ยมมันใหญ่อย่างที่ชายว่าแหละ
เรียมมันใหญ่ของเรา
อืม อยู่นี่อยู่
คนมันเรียมเล็ก
อันนี้อยู่แน่
อยู่แน่เพราะเหลี่ยมมันใหญ่
อยู่แน่อยู่ตั้งแต่
ต่อรับแรงได้
เอาเนี่ย
ย้ำเดียวเลย
เหลี่ยมมันใหญ่ไง
ย้ำตรงนี้อีกทีนึง
ย้ำอีกย้ำสายนี้ไม่เสีย
อันนี้เก็บไปใช้เลยเนี่ยสายนี้ไม่เสีย
ฮะ อะไรนะกูทำนี่อยู่ไม่เห็นนะเนี่ย
ก็คืออันเนี้ยแบต1 แอมป์อ่ะอันเนี้ยมัน5 แอมป์แต่ถ้าแบต1 แอมป์อ่ะ ได้100ย้ำ
อืม
5 แอมป์ก็หมายความว่าพี่ย้ำแบบเนี้ยได้500ครั้ง
อ๋อ
โอเคแต่จริงๆเราย้ำกันไม่
แต่ว่า
ใช้ไม่ถึงหรอก
ถึงหรอก
ผมใช้ตัวใหญ่นี่
ราคาใช้ไม่ถึง
500ย้ำนี่ย้ำทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลอ่ะ
ใช้ไม่ถึงหรอก
ผมใช้ตัวใหญ่เลยตัวสีตัวนั่นเลย
อ๋อพี่
ตัวแบต 12 แอมป์เลยใช่ไหม
เสมอพี่เสมอพี่
ใช่
เนี่ย
มันเรียมมันเรียม
มาเสมอกัน
ไอ้นี่
เหลี่ยมเสมอ
มันใหญ่
ลูกดายใช้ได้กันหมดไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหมครับ
ลูกไดก็จะเป็นลูกไซส์ใหญ่
อืม
แต่เดี๋ยวผม special
อ้าวแล้วสายอื่นอ่ะมี
ฮะ
150
อย่างสายอื่นป่ะ
มีได้มีก็เหมือนกับอันเก่าอ่ะ 50 95 185 พี่ก็
อืม เออ
อย่างว่าพี่
เนี่ยอันเนี้ย
เออ
นี่
ไอเหลี่ยมนี่มันเยอะไง
50นี่ 95นี่150แล้วก็185ก็ครบเลย แต่หน้ากว้างอ่ะมันจะกว้างกว่าเดิม
อืมดีดีนี่เอาไว้เลยทั้งก่อนเอาตัว
อย่างเงี้ยไหม
ใช่
เดี๋ยวจัด special
ต้องเอาดิ
แต่อันนี้มันขึ้นเสา
ให้
อันนี้ไว้ต่อทางตรงนะ
มันยาก มันขึ้นเสายากมันอยู่กันล่างไง
เสร็จแล้วพี่เอา
มันหนักพี่
แล้วก็อันนี้มัน
ข้างล่าง
มีสายกันตกสายกันตกด้วย
ข้างบนก็อันนี้พี่ข้างบนก็ใช้ได้ใช่เฮ้ย
ผู
โอ้ไม่หนักไรหรอก
กไว้กับกระชงกระเช้าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใช้อย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไอ้6ตันพี่เอาไว้ตัดอย่างเดียว
นี่ไอ้นี่ ที่บ้านกินกล้วยป่ะ
อ๋อไอ้ตัวเล็กไม่รู้ยังไม่กินเพิ่งคลอด
พ่อแม่กินป่ะเดี๋ยวเอาไป
แล้ว <laughs> ผู้ชาย
พยายามตัดให้เขาสองหวีดิ
<laughs> เพิ่งคลอดเมื่อวันที่6เดือน 6มาพร้อมกับ Shopee เลย
นี่เอามีดตัดให้ น้องสองหวีเลย
<laughs>
นี่
อันนี้ก็เป็นเครื่องย้ำ
เอาหวีสวยๆไปถวายก็นี่ถวายที่
ขนาดไฮดรอลิกขนาด12ตันนะครับ
มีดนู้น
ซึ่งอันก่อนหน้าพี่เขาซื้อแบบ6ตันไปแต่ว่าเขาจะมีปัญหาเวลาที่ไปย้ำสายใหญ่แล้วปอกมันแข็ง แล้วก็ มันย้ำเข้าบ้างไม่เข้าบ้างใช่ไหม
ใช่หลวมรูด
แต่ ถ้าเป็น12ตันก็เลยแนะนำให้ใช้12ตันดีกว่าชัวร์กว่าจบกว่า
ใช่
ก็สำหรับสายไฟอลูแต่ถ้า6ตันน่ะ
500 185เซก
185เซก
SSC อ่ะเอามาแรงสูงนะได้
โอเค ครับผมไฟฟ้าแรงสูง
แรงสูง
โอเคก็แนะนำพี่ใช้12แอมป์ดีกว่าส่วนไอ้พวก6ตันก็เอาไว้ตัดกับไอ้พวกสายทองแดง น่าจะ
เอาแบบเล็กๆไม่รับแรง
ดีกว่า <laughs> ไม่รับแรงดึงแต่ถ้าอันนี้คือรับแรงดึงได้
อาจารย์ตู่มันดูเขาบอกอย่างเงี้ยแจ๋วเลยอยู่ แต่ถ้ามันไปเจอหลอดแข็งอ่ะ
เอาหลอดที่แข็งที่สุดของพี่มา <laughs> เอามาเลยเอามาลองเลย
เอามา
เอาเลยอันนี้มัน12,000 ตันอ่ะ
เออ
เอ้ย 12,000 กิโลแรงกด
ใช่ใช่
12 ตันถ้าตัวเก่ามัน 6,000 ตันแต่ก็คือถ้าค่าวัดมันประมาณ 5,400 กิโล ค่าวัดอะนะ
เอาไว้พยายามเดี๋ยวไว้ไอ้นี่นะไว้สักอีกสัก
อีกสักตัวฮะ
เดือนอีกสักเดือนนะเดือนสองเดือนนะเดือนกว่าได้เงินออก
ได้ไม่มีปัญหา <laughs> คุยกันยาวพี่
พอดีเงินพี่มัน
ได้
จะไม่ออก
แล้วก็อันนี้เลื่อยของเลื่อย
เลย
อะไรอันไหนอันนี้อะไรเลื่อยยนต์พอดีพี่เขาเอาไปตัดต้นไผ่แล้วก็เลย
ใช่ ต้นไผ่
ได้เปลี่ยนเร็วหน่อย
ใช่
นี้นะเดี๋ยวขอดูสภาพหน่อยเป็นไงใช้ดีไหมพี่เลื่อย11 นิ้ว
นี่นั่น
เนี่ยผมเห็นแล้ว
เอามาเลย
อ๋อนี่เลื่อย11 นิ้วก็จะใช้เวลา ตัดกิ่งไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมเวลาขึ้นก็ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกัน
ใช่ ถ้าไม้ธรรมดาโคตรดูดดีเลยแต่ว่าต้นไผ่แพ้อะไรก็ได้แพ้ต้นไผ่มันมีด
แพ้ต้นไผ่ฮะ
แพ้ไผ่ มีดทำไม่ได้เลยแหว่งหมด
ไผ่พงศธรป่ะพี่
ไผ่ที่สุก ไผ่ที่สุก
อันนี้เป็น spare part เปลี่ยนนะครับว่า ใบมันหักแล้ว นะดึงก่อน ดึง ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ปากชนกันหลอดแข็งมันก็คือได้
นี่อันนี้ก็คือฟันมันหักเราก็มีอะไหล่เปลี่ยนนี่748 บาทสำหรับเปลี่ยน บาร์11 นิ้ว ไม่ลองแล้วใช่ไหม
ไม่ลองเขาบอกว่าถ้าปากมันชนกันก็คือได้
โอเคนั้นจบตัวนี้ก็เครื่องย้ำ12 ตันเดี๋ยวใครสนใจก็ทักข้อความมานะครับแล้วเดี๋ยวมันมีออกหน้างานจริงวันที่ 11เดี๋ยวลองหน้างานจริงกันวันที่11อีกทีหนึ่งโอเคประมาณนี้เท่านี้ครับ
ใช่